สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับเนื่องจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้เราก็จะมา reaction Black Clover นะครับผมใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง หรือตอนที่ ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผม โอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะรู้สึกว่า จะมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเนาะในในที่งานเลี้ยงเนาะเออก็มีการต่อสู้กันเล็กๆน้อยๆระหว่างไอ้พวกชนชั้นสูงกับอัสตา <laughs> คือสามรุมหนึ่งเอาง่ายๆเออสามรุมหนึ่งก็เอาไม่ลงนะประเด็นอะ ถ้าสู้กันต่อก็ไม่รู้เนาะว่าผลจะเป็นยังไงเนาะแต่พี่ เออไอคนที่หัวหน้าหน่วยอินทรีเงินเสียงมาขัดไว้ก่อนบอกว่าพอแล้ว นายทำให้ชื่อเสียงของตระกูลอะไรของเราเสียหายอะไรเงี้ยเนาะก็ด่าน้องมันไปเล็กๆน้อยๆเนาะอืมแล้วก็มันเกือบจะมีเรื่องกับไอ้คนที่เป็นหัวหน้าหน่วยอะไรสักอย่างราชสีห์เพลิงสีชาติอะไรก็ไม่รู้คนนั้นแหละใช้เวทไฟอ่ะเออ โอเคแล้วก็เหมือนตอนที่แล้วในเมืองหลวงจะโดนบุกเนาะโดยการที่เหมือนจะเป็นไอ้คนนั้นอ่ะมันใช้เวทอัญเชิญอ่ะ อัญเชิญพวกซอมบี้อ่ะ ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันคือเวทอัญเชิญจริงหรือเปล่าแต่ขอเรียกว่าเวทอัญเชิญไปก่อนแล้วกันเนาะ แต่ที่เป็นเวทอัญเชิญซอมบี้มาบุกในเมืองเนี้ยอืม ก็สร้างความปั่นป่วน มาก นั่นแหละ คลิปนี้จะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมกันเนาะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
おいでなすったと思ったら
อ่ะฮะ
黒の暴牛。しかもガキじゃねえか。
เอา
その子から離れろ。そんな錆びた剣ごときじゃ。
ดูเดี๋ยวดูไว้ เออฉลาดมาก
危ないから下がってろ。てめえが例のアンチ魔法。
โอ้ไปได้ข้อมูลมาจากไหนน่ะ
魔法騎士団の底辺の暴牛もてめえみてえな魔力のないクズもお呼びじゃねえんだよ。
อ๋อ เออเออโอเคโอเค
やれ。
โอเคมา อ๋อ ที่แบบแม่งอยู่แบบเป็นบอยแบนด์นี่หว่า
民よ、我々の後ろへ下がれ。
โอเค
戻ったらデザートを食そうと思っていたのに、食欲が失せる見た目ですね。
<laughs>
うひゃー、こいつら気持ち悪いっすよ、姉さん。
เออจริง
私に近づくな。
โอ้ ไม่รู้อะแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเสียงมีพลังมากเลย
どこかに弱点でもあるのか。
そんなものを探す手間をかける必要もない。我がライバルは無事か。
暴牛の小僧を探すのは後にしろ。レオ、こいつら魔力は宿っている。
อ๋อ เหมือนเหมือนแบตแล้วบอกว่าถ้าแบตหมดมันก็ได้หยุด
立ち上がれるほどに粉砕するのみ。炎魔法螺旋炎。
โอ้โห
ソルリーニア。
โอ้โห ไม่ใช่ไฟแล้ว โอ้ ไอ้พวกนี้ก็เข้าใจได้นะว่าทำไมมันถึงได้ดาวเยอะกันอะ
せめてあなたたちは
คนนี้ใช้เวทกระจกใช่ป่ะ
優雅に美しく散りなさい。ガラス創生魔法ベールフルール。
ผิดคาดจากที่คิดไว้นะ
負傷なさった方は私のところへ来てください。
โอเคสายซับ
冬の花籠で治療いたします。土創生魔法暴れじまし。
อือฮึ คนนี้เหมือนจะใช้แส้นะหัวหน้าหน่อยคนเนี้ย
私に触れることは許さん。茨創生魔法
โอ้
下りのアダラジュ。
ดาบหนามเหรอโอ้โห
残価の解除。
ไอ้ท่านี่ไงที่มันโอ้
無限分身。
แยกร่างได้เฉย ไม่ใช่แยกร่างนี่หมอกลวงตาเหรอ ไม่รู้อะ
水銀魔法、銀の雨。
อ๋อ โห
無造無造がこの国の民に牙を向いては、罪の名は。
レオ・ルゼーナス。
อ๋อฮะ ผมแม่งดูตอนนี้แล้วแม่งรู้สึกว่า เหมือนกำลังปล่อย skill เคลียร์ creep อะ
どうだ。
โอ้
この声は。まさか剣だけであの数をなぎ払い尽くすとは。
โอ้โห
なんという体力。それでこそ我がライバルにふさわしい。
俺の魔法は自分のマナを死体に張り巡らせ、
อ๋อโอเคเข้าใจละเป็นการเรียกซากศพให้ขยับ
意のままに操作する。
เองนี่เองเนาะ
屍の体中のマナをあいつの攻撃は一瞬で断ち切り消失させやがる。
โอ้ เตสตาแม่งแก้ทางได้ทุกตัวจริงแหละไม่ทุกตัวเกือบทุกตัว เฮ้ยเนโร่
なんで罪のない人たちを襲いやがったこの野郎。絶対にお前を倒す。
ฟันโดนสักทีก็จบแล้วนะไอไอเวนเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้
ナンバーフォー、ジミー。
จิมมี่
俺の力がわからない奴らは
เอ้าเนโร่ปิดตา
全員罪人だ。
เหมือนเนโร่จะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเมื่อกี้เนาะ
次から次へと。しかし俺の敵じゃない。
もう大丈夫ですわ。
โอ้ โห combo ได้สวยนะ
大丈夫ですか？あ、助かりましたね。後でジェラートをおごってあげます。
美しい花にはトゲが。
水創生魔法、聖水の教団。
อ๋อไอ้ลูกไอ้ท่านี่ที่มันยิงอัสตา <laughs> ก็แรงนะ แต่เจออัสตาไปแม่งก็
おい、さっきからなんかキモいのいろいろ出しやがってずりーぞこの野郎。
<laughs> ฮ่า จริง
傷が広がってる。
โอ้
さっき撃ったのはジミー特製の呪力のこもった銃弾だ。
อ่ะฮะ
かすり傷でも血が止まらなくなるぜ。
โอ้ นี่นี่ต้องระวังจริงว่ะ คำสาปเหรอ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะ
世界賢者振り遅れる。
โอเคดาบเล่มเล็กแล้วกันเนาะ
と、
คำสาปก็ถือว่าเป็นเวทมนต์หรือเปล่าวะ
お前の前。ジミー、奥の目障りなガキ片付けとけ。
โหแม่งโคตรสกปรกเลยวิธีมันนี่ โอเค
誰狙ってる。
お前ら騎士団は国民を守るんだった。
โอ้ เมื่อไหร่จะมีแบบคนมาซับ มาสนับสนุนสักทีวะ
そんなガキ守って何になるっつんだよ、偽善者野郎が。
อืม
何にならなくても守る。
じゃあそこで血が空になるまで剣振り続けてろバカが。
โอ้ย
アスタ。
อุ้ยโนเอลมาพอดี โนเอลมาน่าจะต้อง ใช้เวทมนต์ช่วยได้
魔力のコントロールもろくにできない前代未聞の恥さらしがよ。この場はお前にふさわしく。
ได้ยินคำพูดพวกนี้จะทำให้เสียความมั่นใจอีกรอบนี้เหรอ
それ。
誰か誰かアスタを。
เป็นมันจะใครไม่มันไม่มันไม่มีใครว่างอ่ะเข้าใจปะตอนเนี้ย เดี๋ยวก็โดนด่าอีกแล้วด้วย
ありがとう。
เออ
いったー、何すんのよ。
まさか兄たちに言われたことに臆しているのか。
โอ้โห
そんな暇は戦場にはない。
เอาอ่ะเออ
お前は今ここに魔法騎士団員として立っているのだ。
อืมโอ้โหพี่แม่งสุดยอดจริงว่ะไอดอลนะ
恥ずべきは弱いものではない。弱いままのものだ。
โอ้โหคำคมนี่มันอะไรกัน
あいつだって私だって
อ๋อฮะ
強くなれる。
โอ้ยลูกพี่เพิงสีชาติผมอยากไปอยู่หน่วยพี่เลยว่ะเป็นอันดับสองนะ โอ้เนโร่ อุ้ย เฮ้ย โนเอล come on come on อู้ ว่าละมาละ อ้อ
なんだてめえ。
ノエル、助けてあげるからありがたく思うのね。
<laughs>
ああ、自由に動けるあんたは止められっこないわ。行きなさい。
調子戻ったみてえだな。
誰も落ち込んでなんてないわよ。
図に乗るな。
โอ้
助太刀してやろう、我がライバルよ。
<laughs>
その外道に一太刀浴びせてやれ。
そして言われなくとも。
โอเค Starburst Stream เลยมาทีนี้ โอ้ ลูกสว่านนี่เหรอลูกข่างนี่ไม่ใช่ลูกสว่านอะไรวะ
おっとっと。
โห
面白すぎるぞ。
そんなふざけた攻撃で乗されてんじゃねえぞ、ジミー。
จิมมี่แม่งเดี้ยงละ
次はお前自身がかかってこいよ。
เออ
調子に乗るんじゃねえよ、クソガキが。
อะไรอีกอะทีนี้
出ろ、アルフレッド。
number three ของเนี่ยผมเดานะ
ナンバーツー、
โอ้มา number two เลยเหรอข้ามขั้นเลยวะ
アルフレッド。やれ、アルフレッド。
โอ้น่าใช้ใช้เวทสายฟ้าได้ตัวเนี้ย นึกว่าจบแล้วเมื่อกี้ โอ้ อยู่ไม่ห่างจากยูโน่มากเนาะ โอเคจบ โอเคโอเค ขอพูดนิดนึงนะเกี่ยวกับไอ้คนที่ใช้เวทอัญเชิญเมื่อกี้เนาะรู้สึกว่ามันจะมีแบบ ตัวท็อปของมันนะที่มันอัญเชิญได้เนาะอย่างเช่นจิมมี่ อัลเฟรดอะไรสักอย่างนะที่มันบอกเมื่อกี้ ซึ่งผมเดาจะมี number one number zero อยู่มั้ง <laughs> โอ้ถ้ามีอีกไม่อย่างนั้นก็อีกสองตอนนะ <laughs> จะจบผมว่ากับสู้ไว้เนี่ยอืม อ่ะก็ไม่ได้เก่งมากนะเอาตรงๆอันนี้มันมันไม่ได้เก่งมากเท่าที่ดูนะตรงนี้นะแต่มันมันน่ารำคาญ เออไม่ได้เก่งมากเลยหมายถึงว่าถ้าเทียบกับแอสตาเฉยๆนะไม่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดคนอื่นสู้จะเป็นยังไงนะอืม เพราะว่าแอสตามันแก้ทางได้เกือบ ไม่แน่ใจว่าทุกตัวหรือเปล่าแต่ขอพูดไว้ว่าเกือบทุกตัวแล้วกันเนาะอืม นั่นแหละเพราะว่าเหมือนแต่ละคนจะมีเวทดียังไงก็นั่นแหละโดนแอสตาปัดได้ หมดอืม แก้ทางตัวแก้ทางชั้นดี โอเคสุดว่ะแล้วก็ได้เห็นแบบ เขาแบบยังไงสู้กันเนาะเข้ามาในเมืองแต่ละคนก็แบบปกป้องประชาชนต่างๆนะ ผมเข้าใจนะว่าไอ้พวกชนชั้นสูงอะไรเขาอะถึงมันจะด่ายิงยังไงประชาชนดูถูกยังไง สุดท้ายถ้ามันเป็นประชาชนในเมืองตัวเองก็ต้องไปช่วยเข้าใจป่ะมันมันก็ทิ้งไม่ได้อะ เออ ไม่ใช่ว่ามันเป็นเพ่อหน้าที่นะผมหมายถึงว่ามันอาจจะ เขาเรียกว่าไงมันมีความอยากช่วยอยู่แล้วประชาชนของตัวเองเนี่ยเออ นั่นแหละแต่บางทีมันก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงด่าสนุกปากขนาดนั้น โอเคเข้าใจเข้าใจ โอเคทางด้านของไอ้แต่ละ ที่ก็สู้กันค่อนข้างที่จะเดือดเนาะไม่ว่าจะเป็นเออเขาแยกกันเป็นห้าทิศแล้วเนาะ หลักๆเลยที่เห็นก็จะเป็นในตอนนี้นะก็จะเป็นทางด้านของแอสตาเนาะกับ อีกสี่กลุ่มเอยอีกสี่กลุ่ม <laughs> อีกสี่กลุ่มก็เห็นแบบเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้มีอะไรมากอ่ะจะไปกองกันที่แอสตามากกว่าเพราะแอสตาเจอตัวการเนาะที่ เขาเรียกไงสร้างซอมบี้มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออ ซึ่งแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะโหดนะถ้าถ้าได้เห็นพลังมันนะอย่างคนที่ใช้แก้วผม เอ้ยใช้กระจกดิ กระจกหรือว่าแก้ววะเออกระจกกระจกผมจำได้ว่าตอนที่จักรพรรดิเวทมนต์ให้รางวัลอ่ะ จะบอกว่าเอ่อเวทกระจกของท่านนั้นเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวมากขนาดไม่ว่าศัตรูคนไหนเห็นก็ต้องแบบหวาดกลัวอะไรประมาณนี้ผมก็เลย ดูว่าเป็นยังไงแรกๆนึกว่าจะเป็นแบบเวทกระจกที่แบบสะท้อนอะไรหลายๆอย่างการโจมตีอย่างนี้หรือเปล่านี่ความนี่คือความคิดในหัวนะแต่ไม่ใช่ ปล่อยออกมาเหมือนกับไอ้ไอ้มาสเลยเอออารมณ์คล้ายๆกันอะ นั่นแหละแล้วก็เห็นแต่ละคนแม่งสู้แบบโหด ก็สมนะที่แบบเขาเรียกว่าไงได้ได้ดาวเยอะๆไอ้พวกนั้นอ่ะอืม สมควรแล้วอืม ถ้าเราไม่พูดถึงนิสัยที่มันทำในตอนที่แล้วแล้วนะเออ นั่นแหละ โอเคแล้วก็ ไอ้หน่วยเพลิงสีชาติแม่งแบบแม่งโคตรโคตรเท่อะ คือแบบแม่งปล่อยเพลิงแบบพายุเพลิงกับอะไรไม่รู้ลำแสงอ่ะ โอ้โหแม่งนึกว่าพลังขึ้นเต่า เออโหดจริง แล้วก็ช็อตเมื่อกี้ตอนที่โนเอลมัน มันยังไงมันกลัวมันไม่มั่นใจตัวเองเนาะ ผมเห็นไอ้หัวหน้าหน่วยเพลิงสีชาติอะไรสักอย่างมาเดินมาหาผมคิดในใจละ เอาแล้วโดนด่าแน่แน่คิดในใจนะ แต่ก็โดนจริงแหละแต่ไม่ได้โดนด่าแรงไม่ได้โดนด่าว่าอีโง่อะไรเงี้ยนะมันแบบด่าแบบ ด่าแบบเรียกสติมากกว่าเออให้คำว่าเรียกสติมากกว่าเนาะ เธออย่าให้คำพูดของพี่น้องมันมาทำให้เธอกังวลในสนามรบสินี่อยู่ในสนามรบนะอย่าไปกังวลถึงเรื่องพวกนั้นอะไรอย่างนี้เออแม่งได้สติเลย ผมแม่งสุดจริงว่ะ อะไรเกี่ยวกับความอ่อนแอตัวเองไม่รู้ ที่บอกเมื่อกี้นะอย่าได้ละอายที่ตัวเองนั้นอ่อนแอ แต่จงละอายที่ตัวเองนั้นไม่ละทิ้งความอ่อนแอหรือเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้แต่เป็นพูดอะไรประมาณนี้นั่นแหละมันเท่นะช็อตเมื่อกี้เออ เป็นหน่วยอันดับสองเลยที่ที่อยากที่อยากเข้าอะถ้าเกิดแม่งได้เข้าจริงนะ หน่วยแรกตอนนี้ถ้าอยากเข้าก็หน่วยกระทิงดำอันดับสองก็หน่วยพี่แกแหละเออที่อยากเข้าอะ หัวหน้าแม่งดีจริงว่ะอืม โอเคแล้วก็ นั่นแหละทางด้านของแอสตาก็ ค่อนข้างที่จะ เจอไออาวุธใหม่เนาะไอคือไออัลเฟรดเนาะที่แม่งเหมือนใช้เวทสายฟ้าได้ ซึ่งผมคิดว่าเออคงจะ ชนะได้มั้งไอตัว number two อัลเฟรดนะอืม แต่ก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดมันมี number one หรือ number number zero อะไรเงี้ยมีจริงถ้าเกิดมันมีจริงนะ ก็ไม่รู้ว่าแอสตาจะไหวหรือเปล่าเออก็ต้องรอดูเนาะ เหมือนนั่นไอ้นั้นมันจะซ่อนพลังอะไรไว้อยู่เล็กๆน้อยๆนี่คือความคิดของผมนะ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย